สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับแจ๊สซี่สาวขี้ปั่นนะคะ วันนี้แจ๊สซี่พาทุกคนมาเล่นเกมกับแจ๊สซี่นะคะ ชื่อเกมรอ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 มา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 อ่ะเดี๋ยวถ้าได้โบนัสจะซื้อเครื่อง Sound Effect นะ ตอนนี้ต้องทำเป็นเฟกเองไปก่อน เฮ้ยเขาบอกว่าเกมโลมาเนี่ยเห็นหลายคนและเอาจริงทุกคนต้องเคยเห็น ใครๆก็เล่นแตกได้แตกดี วันนี้แจ๊สซี่อ่ะก็เลยอยากมาลองเล่นดูอ่ะไปสี่สิบห้านะลอง bet ดูจัดเยอะจัดทุนนะคะสองร้อยกว่าบาทเออลองดูว่าจะเล่นได้ดีไหมวันนี้หกโมงเย็นเนี่ยนัดผู้ชายไปกินหมูกระทะเธออ่ะลองดู ตอนเวลาเริ่มเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามเราต้องลองลองเชิงลองเชิง อ่ะสี่สิบห้าบาทดีไหมเออก็แตกใช้ได้ถ้ามันเริ่มแตกดีนะเราก็ควรจะต้องเพิ่ม bet ใช่ไหมโอ้ยถ้วยก็มาดูสิเกมเกมโลมานี่มันดีอย่างนะ มันกดครั้งเดียวแล้วมันแบบชอบแตกหลายๆทีอ่ะโอ้มันดีแจ๊สซี่ชอบอ่ะ ไปต่อ ก็ยังคงอยู่ที่สี่สิบห้าบาทมีความคิดว่าฉันจะเพิ่ม bet ดีไหม <laughs> อุ้ยแต่มันก็แตกเห็นไหมคือมันกดครั้งเดียวแล้วมันก็แตกทีละนิดทีละหน่อยรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ได้เท่าทุนอ่ะนี่ได้กำไรแล้วเนี่ยเออรอบนี้เออนะเห็นไหมอ่ะ ก็คือดีเกมนี้ เป็นที่นิยมอย่างมากบางคนบอกว่าเล่นต้องเล่นกลางคืนเท่านั้นต้องอะไรทั้งนั้นแต่จริงแล้วนะเล่นตอนไหนก็ได้ตอนนี้แท็กซี่ก็เล่นตอนบ่ายๆเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่ก็แตกดีอยู่เลยเออเนี่ยแตกดีก็เพิ่มเพิ่ม bet เข้าไป เออนี่ ดาบก็มาจ้า เฮ้ยวันนี้จะกินอะไรดีอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกระเทย องุ่นก็มาองุ่นก็อยากกินเออ นั่นแหละมาลองลุยต่อ โบนัสโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะได้แจกันก็ยังดีนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยเกมนี้มันเริ่มจริงอ่ะ นี่ถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะก็ดูลิงก์ข้างล่างได้แต่ดูก่อนอ่ะว่าเกมนี้มันแบบเฮ้ยน่าลงทุนเล่นไหมน่าเบื่อไหมแต่เจสซี่ว่าสนุกนะเออบางคนเขาบอกว่าเบื่อแต่เจสซี่ว่า มันก็แตกตลอดโอ้เห็นไหมต้องชมนางหน่อย เออชมนางหน่อยมันถึงจะแบบเลิศ เออโทรศัพท์ผู้ชายก็เข้านะเออมาอย่าเพิ่งเร่งสิเจสซี่หาเงินไปกินหมูกระทะกระเทยอยู่ อ่ะดาบก็มานะจ๊ะ ส่วนน้องๆหนูๆนะคะใครที่แบบมาเจอช่องนี้นะคะช่องนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะคะก็เป็นแนวทางความบันเทิงถ้าหนูยังไม่พร้อมอายุไม่ถึงสิบแปดก็อย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวแม่จะจับตีก้นจ้า อ่าแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วอ่ะ อยากจะเพิ่มเบ็ดอีกแล้ว <laughs> อ่ะยังยังเปลี่ยนใจอีกที อ่ะเพิ่มเพิ่มอืมร้อยห้าสิบ มาร้อยห้าสิบ combo สามร้อยห้าสิบเฮ้ยคือมันดีอ่ะ อืมเห็นไหมเพิ่ม bet เนี่ยมันคือการเปลี่ยนอัลกอริทึมวิภาษาดูไฮโซดูราแต่มันจริงมันมีเกมมันมีอัลกอริทึมเลยของมันข้างหลังเราต้องเปลี่ยนไล่ไปเรื่อยๆสู้ตายค่ะมาสองร้อยกว่าบาทเราจะจบกันที่กี่บาทวันนี้ เฮ้ยตาลาเซ คือดีอ่ะ bet ที่ร้อยห้าสิบคือดีอ่ะโอ้ตาย ตายแล้วเป็นพันแล้วแจ๊สแจ๊สได้เป็นพันแล้วแจ๊สโอ้ยอีกสี่ร้อยเฮ้ยเห็นไหมทุกคนเลื่อน bet มาแล้วมันคือดีอ่ะอ่ะอ่ะเอาต่อเอาต่อ ในใจก็แบบพูดเพิ่มอีกดีมะ ไอ้นี่นึงอีกนึง เฮ้ยโอ้ย ร้อยหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะยกโทษให้เอาไงดีวะ อืมอืมเอาไงดีเจสซี่เจสซี่จะเพิ่มเจสซี่ก็เสียใจ เห็นไหม เกมนี้คือ G ไอ้ ดอกมาอย่างนี้เก้าร้อยเก้าร้อยเลยทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยตบมือตบมือตบมือเย้ เฮ้ยสุดยอดอ่ะนี่เล่นมาแป๊บเดียวเองนะ พันกว่าแล้วเด้อจากสองร้อยกว่าเด้อเฮ้ยไม่เล่นไม่ได้ แล้วใครอยากจะเล่นเหมือน ใครอยากจะเล่นเหมือนแจสซี่นะ ก็ดูลิงก์ข้างล่างได้เลย อืมคือเกมเนี้ยแบบมันมีหลายค่ายหลายคนใช่ไหมจริงๆอ่ะเกมโรม่ามันเป็นของค่าย เอ็กซ์ โอ เด้อเป็นสล็อต เอ็กซ์ โอ แล้วก็มันจะมีทางเข้าเล่นเกมจากเอเย่นหรือจากเว็บตรงหลายๆที่แต่แจสซี่ที่วันนี้ที่แจสซี่เล่นแล้วแตกดีๆเนี่ยเล่นจากลิงก์ข้างล่างเด้อใครอยากรู้ก็กดติดตามลิงก์ข้างล่างได้เลย คือพิสูจน์แล้ว <laughs> ว่าแตกดีนะแจสซี่ก็จะไม่มีตังค์ไปกินหมูกระทะหรือจะอัปเกรดเป็นกินอ้ายอ้ายอ้ายตายแล้วตายแล้วโบนัสจ้า สงสัยจะได้เลื่อนไปกินโมโม่ ชาบูไฮโซแทนคันหัวกูไหมนะเนี่ยอ้าย เรโล เรโลเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยอยากได้แบบดาบคู่อ่ะเอาทีเอาทีเอาที อ่ะเอาหัวกูเลยเอาหัวกูเลย อ่ะมา โอ้ยดอกโลสองแล้วนะยังไงอีกทีสิ อ่ะอันนี้ใกล้มึงแล้วอ่ะ ตายโลอีกแล้วเป็นชะนีได้โล จ้า โอ้ยชะนีได้โล ก็โอเคพันสามห้าสิบเฮ้ยคือดีอ่ะใครอยากได้เล่นเกมดีๆอย่างนี้ก็ลิงก์ข้างล่างนะแต่จะซี่ว่าจะซี่เริ่มมาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเราจะซี่ได้สองพันใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองพันสามเอ้ยก็สองพันเจ็ดสองบาทเฮ้ยจะซี่ happy แล้วนะแล้วใครเออคือเล่นดีอ่ะเกมนี้ใครสนใจดูลิงก์เล่นนี้ได้ข้างล่างเลยนะคือแบบสุดยอดแต่วันนี้แจสซี่ขอลาไปกินหมูกระทะกับเธอก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน